กินข้าวกันค่ะคุณผู้ชม สั่งผัดกะเพรามากิน แล้วพี่แขกเขาก็แถมไอ้นี่มาให้ เนี่ย ไอ้อะไรอ่ะ พะแนงหมูโอ้ไม่ได้กินตั้งนานอร่อยมาก ไม่ได้กินตั้งนานเลยอ่ะพะแนงหมูอ่ะ แต่ว่ามีสั่งไข่ดาวมาด้วยนะสิบฟองไก่ทอดด้วยแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายด้วยแล้วก็พี่แขกก็แถม แกงจืดไข่น้ำ หมูสับมาให้ เอาขึ้นไปแช่ตู้เย็นหมดละหาได้เก็บไว้กินเป็นอาทิตย์ อืม พะแนงหมูไม่ได้กิน มาครึ่งปี อืมนานๆกินทีอร่อยดีพะแนงหมูอ่ะ อืม แล้วพี่ชายเขาทำพะแนงหมูอร่อย อืม ทำพะแนงหมูอร่อยมาก อืมผัดกะเพราหมูสับ เช้ากินไปกล่องหนึ่งแล้วนะ เขามาส่งตอน เก้าโมงครึ่ง อันนี้รีบเอาขึ้นขึ้นไปแช่ตู้เย็นเลย มันจะได้ไม่เสีย อืม ครับมาจิ้มมากินข้าวด้วยกันลูกรัก อืม ไก่ทอดไข่ดาวสิบฟอง แกงจืดไข่น้ำแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายยอดมะพร้าวอ่อน แล้วก็ผัดกะเพรา แล้วก็ เนี่ย พะแนงหมูแล้วก็มีขนมจีนเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วยังไม่ได้กินเลย แล้วก็มีข้าวห้ากล่องเอาไปแช่ตู้เย็นสามกล่อง นายกก็หาเสียง ว่าอะไรวะ ข้าราชการเขาก็ขึ้นเงินเดือนให้ตำรวจทหาร ขึ้นสามพัน ยังเลยท็อปแมจิ้นยังเหลืออยู่เลยฝอยทอง นี่สั่งให้ไปใหม่แล้วนะท็อปมาจิ้น ทองหยอด ไข่ปลาอบแห้ง โลหนึ่ง ร้อยแปดสิบ สั่งมาโลหนึ่ง อบแห้ง อยากกิน แต่ไม่เคยกินเลย แบบเป็นไข่ปลาลูกเล็กๆอ่ะ แบบอบแห้งอ่ะ เมื่อคืนนี้ที่งานกาชาดอะท็อปมาจิน ที่บูธสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แม่ดูจาก ติ๊กต็อก นะแม่ไม่ได้ไปหรอกมันเป็นไวรัลอ่ะ สารวัตรแจ๊ะกับผู้การจ๋อกับผู้กำกับฟิล์ม ไปขึ้นเวที แต่ไม่ได้ไปทุกคืนนะเขาไปวันที่เดี๋ยวต่อไปวันที่สิบห้ากับยี่สิบเอ็ดแต่แม่ก็ไม่ได้ไป แม่ไปวันที่สิบสี่ เพราะว่าช่างมาแต่งหน้าวันที่สิบสี่แล้วก็กลับบ้านนอกเลย แม่ไม่มีช่างแต่งหน้า เวลาหน้าสดแล้วไม่อยากไป คนจำเราไม่ได้ แต่เมื่อวานเนี่ย ที่บูธของ แล้วไปคราวนี้แม่จะไปทำอะไรปะ ไปปาตำรวจ ปาตำรวจตกน้ำไม่ผิดไม่ผิดกฎหมาย จะไปปาตำรวจ ไปมีผบตรเขาให้ตำรวจอ่ะ มานั่งเป็นผู้ชายตกน้ำ เพราะว่าผบตร บิ๊กต่ายเขาต้องการให้ตำรวจเป็นอินฟลูเอนเซอร์ แล้วก็สารวัตรแจ๊ะ มาถ่ายไลฟ์สดใช่ไหมคนชอบ และจากที่คนเกลียดตำรวจกลายเป็นคนรักตำรวจเลย เรตติ้งดีเลย สารวัตรแจ๊ะเนี่ย เรตติ้งดีเลย เนี่ยทับมาจิ้นจำได้หมดเลย ก็ปีที่แล้วแม่ซื้อเป็นของขวัญให้ให้ตะกล้องไง ของขวัญปีใหม่อ่ะ นะหมดไปสี่พันบาท แล้วก็แล้วก็ให้ช่องเจ็ด ซื้อแหละ มีแต่คนยืนดูคนซื้อไม่ค่อยมีประมูลน่ะทำบุญน่ะ ฉันก็เลยแบบ ประมูลหม้อหุงข้าวไปใบหนึ่ง ฉันประมูลหม้อหุงข้าวไปใบหนึ่งพันหนึ่งไง แต่ว่าฉันรีบกลับเพราะว่าคนขอฉันถ่ายรูปเยอะมาก เป็นหมื่นเลยไง แล้วฉันเหนื่อยมากเพราะว่า คนมันเยอะอากาศมันร้อนเนาะ แล้วเน็ตที่จะไลฟ์สดก็ไม่ค่อยมีเพราะคนมันเยอะไง ฉันเดินไม่ทั่วงานหรอกนะฉันเดินนิดเดียวเองแล้วฉันก็กลับละ ที่บูธของกทมของดีห้าสิบเขต ยังไม่ได้เดินเลยปีที่แล้วอะ เดินนิดเดียวก็กลับแล้ว เพราะว่าพอฉันเห็น เห็นรถก๊อฟมาใช่ไหม ฉันก็ให้เขาไปส่งฉันเลย ฉันฉันเดินไม่ไหว คือวันนี้ฉันอยากกินแกงไงแล้วมันอร่อยมากเพราะว่าฉันกินเป็นแบบ ก๋วยเตี๋ยวอ่ะมาเป็นเดือนแล้วไง อันนี้สลิมลิงเดมอนเบอรี่วันนี้ฉันจัดโปรนะ โปรสิบสองสิบสอง สลิมลิงไทยทีสลิมลิงเดมอนเบอรี่ สิบสองบาทสิบสองบาทโปรสิบสองสิบสอง โปรสิบสองสิบสอง โปรสิบสองสิบสอง ขายสิบสองบาท สิบสองบาทสิบสองบาทสิบสองบาทโปรสิบสองสิบสองสนใจโทรมาเลยศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลย at leena gang ไลน์ me at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อข่าวโหด ก็ยังดีกว่าเราเอารถไปเองท็อปมาจิน ท็อปมาจินเราไปเราไม่มีที่จอด แล้วมันก็พาให้เราบอกเนี่ยผมมีที่จอด มันก็ให้เราตามมันเนี่ยตามไปสักไกลเลยโหเก็บค่าจอดเราสองร้อย
แล้วก็ไปต่อกันที่เมืองที่สามมีเวลา
เก็บค่าจอดเราสองร้อยบาท